ให้เราเลือกเอาไปเอา
โอ้เอามาต่อยอดติ
เอิ้นผู้ใดเข้ามา
โอ้ยปางมีอยู่ไสปะ
เอิ้นน้องตายเข้ามา
อืม
อันนี้ชุดแดนเซอร์ที่หนูเคยตัดไปหลังละสอง
เอาก็สวยแท้นี่นี่สุดนี่สวยสวยสวย
นี่ยังไม่ได้ใส่ อันนี้นี่ที่บอกว่าเอาไปทำ
ดึงออกไม่ได้ยังใส่ตีนหลายเลยบ่มักว่า
สวย
อันนี้สีชมพู
อันนี้สวยแต่สั้น คนตัวเล็กใส่ได้ คอยใส่เดียวนึงเดี๋ยวขอว่าใส่อีกเลย
ติ
สวัสดีค่ะ
ไอเอิ้นไอ ปลายมันนั่นเลย
อันนี้นี่เอาไปใส่
ก็ตาย
คือสั่น สองชุด
เอาน้ำ
สีดำ
มันเป็นชุดแดน เป็นชุดแดนแต่ว่า ใส่อยู่ครั้งเดียวนี่แหละมั้ง แต่เอาไปแต่งเพิ่มก็ได้นะ ไม่แต่งก็สวย
อ่า
เผื่อได้ใช้
นี่ไงหนึ่งกับอีนั่งอัน
ปามี
ปามีพอดี
ใส่ลองเพลงติ
มันคู่กัน
เออ เขาพูดหน่อยอยู่ดอก
มันก็เป็นชุดแดงเนาะ
อืม ไม่เป็นชุดครู แดงกับข้ามได้ไง แต่ซอส่งต่อชุดให้กับลูกน้องหมอลำใจเกินร้อยนะคะ เออ เออ
ว่ารองเท้าอ่ะ
เป็นแต่ใส่งามเถอะตาย
มีปัญหากับรองเท้าใช่เดี๋ยวนี้นี่ของปีนี้เนี่ย
เอโอใส่วันไหนอยู่แล้วเด็ก
เอโอนผู้ใหญ่
มัน
ใส่บ้างไม่ตาย ใส่ได้บ่เกิบเนาะ
ใส่บูทดำก็สวย มีบูทดำไหม ยังค่ะยัง
ใส่ได้บ่นิ่งนั่นพอดีเลยติวืด
ใช่ไหม
มันตัดไป
ใส่เดียวกันเออ
พอดีเลยค่ะเนี่ย อันนี้แหละต้องไปเอาข้างในออกก่อน ของน้ำนี่ต้องไปเอา อย่างนี้เอาชุดข้างในออกก่อน
พี่โอครับว่างไหม
ถ้ามันหลวมเราใส่บูทใส่
คือยังวะ
พอดีแหละวันนี้ไม่เขียวทั้งชุดร้องเพลงเขียวทั้งชุดไอ้นี่เลยนะชุดหมอลำที่แต่ก็สีเขียว
ป้า
อันไม่ถ้า มันเผื่อไว้ใช้
คันนิ่งสุดขาวเดี๋ยวใส่เบิ่งกันนะ
นี่เขากำลัง
ขาวสองตัวนะ
เย็นเย็นมันหลาย
นะ เออ
เนี่ยมันใส่ มันคือข่อยให้เขาไปแก่ข้อสองรอบแต่มันเห็นจากข้อที่สีแล้วใส่มันพอ
ขอบคุณซ้อนนะคะ ที่มาต่อยอดให้เด็กๆ ให้ลูกน้องในวงเจ้าของได้ใส่
ไม่เอาไว้ชุดจะเก็บไว้นานไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุด เอามาส่งต่อให้ใช้งานได้ดีกว่า
ถูกต้องค่ะเอ้ยมันเลย พอดีครับ
เป็นยังไงคุณเด็กหน่อยอ่ะ
พอดีสุขุสุคนเลย
คุณเด็กหน่อยกับผู้เฒ่าใช่ไหมกันดิ
ไอ้อย่างมันว่ามีสุดเจ้า
ฮะ
มันว่ามีสุดเจ้า
บ่มีติ
บ่มี
โอ้ยเนาะ
บิวตี้กับอุ้ยบ่
อืม
ถ้ามันหลวมต้องเอา
เขาบ่ท่านได้ตัดสุดดิ
จักแล้วหนูบ่หู
เอาบ่ได้เด้มือแรงบ่ใส่นี่กูบ่ให้ร้องเด้
เออ
ว้ายมีใส่สุดเลยเลยสุดมีสุดใส่สุด
มันใจแม่ เอาพอมันต้องมีนี่เด้วันนี้ต้องหันขึ้นมาได้
บ่อันนี้ คือซื้อเด้นี่อันนี้คือซื้อเด้นี่
<laughs>
บ่มีใส่
นี่น้องใส่พอดีเลยเนี่ย
เอา
พอดีฮอตเกิด
เจิมเราเด้ตรงเวทีเราสุดเนี่ย
มันลองสามคนแม่นบ่นั่ง
แมน
เล่นไหน
มันก็เป็นชุด
ถ้ามันหลวมใส่ถุงเท้าข้างในนะ
นักร้องมี เพลงกูมีตะนิ่งกับ
นี่
ไปสูงไปใส่รองเท้าจังสีมันงาม
ลองก็จะเพลงมาก่อนอ่ะ เอา
หาย่ำแบบไปกรุงเทพ
ป๊าด
แมน
มัน
สวยเลยเด้นี่
เพราะว่าคอนเสิร์ตเขาบ่ได้แค่บ่ได้ใส่ด้วย
สวยเลยพร้อมเลยไปงามแห้งอีหลี
เจอไหมแล้ว
เออ สุดจอทั้งหมดได้นี่สอดเจอมาทุกชุดแล้ว
ย่ามฟอดแม่ลูกหัดฟอดย่ามฟอดนั่นไปออกไปร้องเพลงเนี่ย
ป้อนหนึ่งป้อนคือผู้ชายอยู่
เอา
เป็นผู้ชาย
นี่เป็นท่อง นี่เป็นเสี้ยน
ผู้ชายออกมาเอาบัดนี้แล้วแล้ว
เอากระดาษเปียกไปเช็ด
เออ
ออกนะไม่ต้องซักเอากระดาษเปียกเช็ดเช็ดเช็ด
ตายกันได้สุดหนึงแล้วนะคะ
ได้เบิดสุคน
สวยมากมีแต่ชุดสวย
อันนี้ก็ได้แล้วเนาะ
เปลี่ยนด้วยนะคะ
จนแสนจนจนแสนจนลูกเป็นคนกัน
สีเห็นมันเสียทรงมองนี้มันสียืด
ไม่ต้องให้เล็ก
แม่นคันเป็น
ก็ต้องประมาณนั้น
คันถามว่าจำเป็นก็คือพับไอ้ใส่ถุงทั้งสิ่งบ้างแบบหมุนที่สิ่งอะไร
กระม้วนเป็นเสียง
เออไม่ต้องใช่มันไม่เป็นอะไรหรอก
มันสีงานมันสิขาด
เป็นบอลเลยนี่ก็หลายสุดแท้
เอานี่เขามาใส่สุดขาวเบิง
แต่พวกนี้ก็ห้อยได้
ถ้าเบิงอยู่เด้
เออสีขาวไปใส่ ใส่ในยี่เราเลยเนี่ย
เขาลองเพลงคู่กันนะครับปามี่นั่น ชุดได้ใส่แถวละเมื่อแรง
อยู่ในถุงมันมีถุงมือกับไอ้นี่อยู่นะ
ไม่มีถุง
ถุงมันมีอยู่
หมดแรงใส่นี่ก่อนหาของไอ้ปานี่ว่าท่านมา ลองน้ำเกลียดน้ำ
หนูเอาไอ้นี่ไปซ่อนตรงคอมันเย็บก็ได้